สิบ เทรนด์อาหารมาแรงปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ อันดับแรกค่ะ นวัตกรรมการเกษตรที่หลุดจากกรอบเดิม หมายความว่าจากเดิมนะคะ เรามีการปลูกพืช outdoor ก็อาจจะมาเปลี่ยนเป็นการปลูกพืชในร่มหรือรูปแบบใหม่นะคะ ที่หลุดกรอบจากเดิมเลยค่ะ สอง ส้มยูสุค่ะ เป็นผลไม้ยอดฮิตที่ประเทศญี่ปุ่น แต่ตอนนี้นะคะ คาดว่าจะขยายตลาดและครอบงำเมนูหลาย ๆ เมนูทั่วโลกได้เลย สาม อยากกินมังแต่ตัดใจจากเนื้อสัตว์ได้ยาก เทรนด์การบริโภคอาหารที่เริ่มจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็กำลังเข้ามานะคะ ก็อาจจะมีการทานทั้งผักและเนื้อสัตว์ที่ลดน้อยลงเพิ่มมากขึ้นค่ะ สี่ ผลิตภัณฑ์จากดอกชบาค่ะ ทุกคนอาจจะคุ้นหูของดอกชบาในแง่ของความสวยงามการตกแต่งสถานที่ต่างๆ แต่ปีหน้านะคะต้องจับตามองค่ะว่าจะนำชบามาแปรรูปเป็นลักษณะของผงแห้งหรือเป็นรูปแบบเครื่องดื่มต่างๆนะคะ ในฐานะผู้บริโภคนะคะ ก็อย่าลืมไปลองชิมแล้วก็ลองหาซื้อดูค่ะ ห้า ม็อกเทลค่ะ ถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะคะ พบว่ายอดขายการตลาดของม็อกเทลเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นและแน่นอนว่าปีนี้นะคะ มีคนนิยมบริโภคม็อกเทลจำนวนมากขึ้นค่ะ หก ธัญพืชที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เกษตรกรนะคะ งดการนำขยะที่เกิดเป็นของเสีย และก็ลดภาวะเรือนกระจกนะคะ โดยการใช้ธัญพืชเนี่ยที่เหมาะสมต่อการเกษตรมากขึ้นค่ะ เจ็ด เมล็ดดอกทานตะวันค่ะ ปีหน้าจะมีการแปรรูปเมล็ดดอกทานตะวันเป็นรูปแบบต่างๆ ทั้งของคาวและของหวานนะคะ น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ แปด ทุกคนคาดไม่ถึงแน่ๆค่ะ นั่นก็คือมะรุมนะคะ มะรุมถือว่าเป็นพืชสมุนไพรที่มีแหล่งกำเนิดในแถบเอเชียค่ะ แต่เชื่อไหมคะว่าปีหน้าเนี่ยทั่วโลกเลยจะมีการนำมะรุมมาแปรรูปเป็นลักษณะของแยม หรือว่าเป็นลักษณะของโปรตีนบาร์ ข้อ เก้า น้ำอัดลมสูตร healthy ค่ะ ที่ผ่านมานะคะมีการพัฒนาสูตรลดแคลอรี่โดยการลดน้ำตาลหรือใช้น้ำตาลเทียมมาทดแทนน้ำตาลแท้นะคะ แต่ปีหน้าค่ะมาใหม่อีกแล้วค่ะการเติมพรีไบโอติกลงไปในน้ำอัดลมค่ะ แล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วย ถือว่าเป็นของที่เราเนี่ยจะต้องรอคอย แล้วก็เหมาะกับคนรักสุขภาพแน่ๆค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายค่ะ ขมิ้นชัน ขมิ้นชันเห็นไหมคะว่าเป็นสมุนไพรไทยนะคะ ยังเป็นความต้องการของตลาดโลกนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ สหรัฐอเมริกานำขมิ้นชันของเราเนี่ยไปแปรรูปอยู่ในไอศครีมค่ะ แล้วเราต้องจับตามองนะคะว่าขมิ้นชันจะออกมาในรูปแบบไหนให้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นอาหารที่มาแรงในปีนี้ค่ะ ก็อยากให้ทุกๆคนนะคะ ลองติดตามดูว่าสถานการณ์อาหารตลาดโลกและตลาดในประเทศไทยจะเป็นในรูปแบบไหน ก็ยังไงก็อย่าลืมมาอัปเดตกันนะคะ